ท่านครับการจัดโรงพยาบาลสนามที่ สถานที่แห่งนี้รับได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ที่นี่คือโรงพยาบาลสนามของอำเภอหนองกี่นะครับ ตรงนี้เป็นที่ตั้งของโรงงาน ที แอนด์ บี Apparel จำกัดนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ใช้สำหรับเย็บเสื้อผ้าเจอพิษโควิดหยุดไปประมาณปีเศษๆคนงานก็ไม่มี ไม่มีอยู่แล้วเราก็เลยขอใช้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จาก คุณธิริธรรมแซ่อึ้งเป็นกรรมการผู้จัดการนะครับให้ใช้ฟรีทั้งหมดนะครับไม่คิดค่าใช้จ่ายเลยฝั่งนู้นจะเป็นอาคารที่พักคนงาน สี่สิบ ห้องห้องน้ำในตัวตอนนี้เราเปิดแล้วทางฝั่งนู้นห้องละสองเตียงเป็นแปดสิบเตียงนะครับ เราก็เต็มมาแล้วนะครับบางวันก็คนป่วยหายก็เตียงว่างบ้างเต็มบ้าง ซึ่งเราประชุมแล้วก็คาดการณ์ว่า ถ้าสถานการณ์เป็นแบบนี้ พร้อมกับนโยบายของทางจังหวัด บุรีรัมย์นะครับ อุ้มลูกหลานเซาะกาวกลับบ้านเพราะฉะนั้น คนหนองกี่ที่ป่วยอยู่ที่ไหนก็ได้ จังหวัดไหนอำเภอไหนเรายินดีรับกลับมารักษาที่หนองกี่นะครับ ซึ่งตรงนี้ เราคาดว่าพื้นที่เราตั้งได้ถึงห้าร้อยเตียงนะครับห้าร้อยเตียงแต่ว่าตอนนี้เราจะตั้งที่ท่านเห็นอยู่นี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเตียงแล้วเราจะเสริมอีกหนึ่งร้อยแปดสิบในชั้นต้นเราจะทำตรงนี้ไว้สามร้อยห้าสิบเตียงนะครับสามร้อยห้าสิบเตียงซึ่งเราประเมินจากคณะกรรมการถามคุณหมอแล้วคิดว่า ประมาณเท่าไหร่คนป่วยที่จะเข้ามาเราคาดประมาณว่า ถ้าสามร้อยเนี่ยเอาอยู่เพราะว่าเรามีฝั่งนู้นแล้วแปดสิบที่ลงมาอีกห้าสิบเราก็เลยทำไว้สามร้อยห้าสิบเอานี้เราเผื่อไปแล้วนะครับห้าสิบคนคิดว่ารับพี่น้องได้ ซึ่งกระบวนการที่คนป่วยนะครับที่มีผลบวกจะอยู่ที่ อาจจะเป็นคนหนองกี่หรือลูกหลานเขยสะใภ้หนองกี่นะครับ การติดต่อโรงพยาบาลนะครับก็ให้ท่าน ซึ่งตอนนี้เบอร์โทรศัพท์การประสานงานได้ลงในแอปไลน์ได้ประชุมนำพยาบาลอสมรู้กันหมดแล้วนะครับว่าเบอร์อะไรหนึ่งคนป่วยจะต้องโทรเข้าไปที่โรงพยาบาล โรงพยาบาลนะครับ ศูนย์ สี่ สี่ หก ห้า สาม สาม หนึ่ง ห้าต่อหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยคุณหมอก็จะรับโทรศัพท์แล้วก็ประเมินประเมินคนป่วยจะมีการซักการถาม ว่าป่วยขนาดไหนอย่างไรรวมทั้งอาจจะซักนานนิดนึงเพื่อดูอาการว่าถ้าคนป่วยต่อไปหอบไปต่อไปหอบไปเนี่ยคือคือเริ่มเริงปอดเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เมื่อติดต่อตรงนั้นเสร็จปุ๊บถ้ามีรถมาก็ เข้ามาที่โรงพยาบาลคุณหมอก็จะมีประวัติคอยรับเลย ประเมินคุณหมอจะประเมินว่าเป็นผู้ป่วยระดับไหนนะครับถ้าระดับที่ลงปอดแล้วต้องอยู่โรงพยาบาลระดับที่ยังช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะส่งมาที่โรงพยาบาลสนามนะครับ ทีนี้อีกมีกรณีหนึ่งคือกรณีที่พี่น้องไม่มีรถมานะครับพี่น้องจองเตียงได้แล้วพี่น้องก็จะแจ้งไปที่ศูนย์ของจังหวัดนะครับศูนย์ของจังหวัด ที่จะมีรถไปรับต้องได้เตียงก่อนนะครับแล้วถึงแจ้งที่ศูนย์ศูนย์บอกว่าได้เตียงแล้วศูนย์ก็จะมีรถไปรับฟรีนะครับมาส่งที่นี่แล้วอยู่ในดุลพินิจของคุณหมอว่าจะป่วยระดับไหนเพราะว่าตรงนี้เรายังไม่มีเครื่องมือที่ทางเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ แล้วก็ออกซิเจนต่างๆเรายังไม่มีถ้าป่วยหนักเราจะอยู่โรงพยาบาลถ้าสีเขียวเราไว้ตรงนี้นะครับเรามั่นใจว่า แปดสิบบวกสามร้อยห้าสิบหนองกี่เอาอยู่ครับพอครับ